นี้นะครับได้ลาเครื่องบัตรพลีเส้นสังเวยเป็นที่เรียบร้อย
เครื่องบวงสรวงนะคะ
และ ทางด้านเครื่องเส้นสังเวยนะครับ จะเปิดให้บูชาไหมครับ ถ้าเปิดให้บูชานะครับคณะกรรมการก็แจ้งด้วยนะครับ ตอนนี้มีคุณพ่อคุณแม่ถามนะครับว่าเครื่องบัตรพลีสังเวยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลหมากรากไม้ขนมนมเนยนี่ล้วนเป็น ของมงคลนะอยากจะบูชานะครับอยากจะบูชา ไม่ทราบว่าท่านคณะกรรมการเปิดให้บูชาไหมครับ ถ้าเปิดให้บูชาก็ จะได้แจ้งบอกนะครับ
ก็ขอนำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับกับ ญาติพี่น้องญาติธรรม ในเรื่องของ เครื่องบัตรพลีนะครับทางเจ้าพิธีบอกว่า
อย่างนี้ก็ฟังเขา
ให้
เขาให้บูชาเขาให้บูชา
บูชาได้ นะครับฉะนั้นก็ ท่านใดที่อยากจะได้